เรื่องเก่านมนานปีเราท่านรู้ดีเรื่องขุนช้างขุนแผนเรื่องรักครั้งวัยรุ่นก็เรื่องเครื่องขุนสองขุนขุนแค้นขุนช้างเจ้าปัญญาคอยหาเวลายุ่งยิ่งชิงแฟน
พระอาทิตย์ใกล้ตรงนี้นะขอรับท่านเจ้าเมือง
ไปพาสองพ่อลูกนั้นออกมาพบข้า
ขอรับ หมูก้อนจัดการ
ขอรับ ไปเอาไอ้เสียงคำออกมา
ขอรับ หมูก้อนจัดการ
ครับ ไป ไป ถ้าข้าไม่ได้แม่กะเหลี่ยงแสนงามนั้นมาเป็นเมีย ก็อย่ามาเรียกข้าว่า ท่านเจ้าเมืองอีกเลย
มันกำลังจะมาตัวฉันไปแล้ว
ท่านขุนแผน ท่านจะยอมให้พวกมันพาท่านไปทำปู้ยี่ปู้ยำอะไรก็ได้หรือขอรับ
พูดซะน่าเกลียดจังท่านพันจา ไอ้ปู้ยี่ปู้ยำเนี่ย มันทำกับผู้หญิง อย่างท่านขุนแผนเนี่ย มันคงจะเอาไปกระตืบ
ท่านหมูเข้มท่านก็พูดเกินไปอย่างท่านขุนแผนน่ะเหรือจะยอมให้ใครมากระทืบไม่ง่ายเออว่าแต่เขาจะเอาท่านไปทำอะไรเลยขอรับ
คงจะเอาไปโบยสักร้อยยี่สิบ
จะบ้าได้ขอรับแค่ห้าสิบก็แทบตายแล้ว
คนอย่างท่านขุนแผนหนังเหนียวทนทานราวกับทองแดงเคี่ยนเท่าใดก็คงไม่ตายดอก
คงไม่ตาย แต่ฉันจะยอมให้มันได้สมใจสักครา
นี่ท่านหมายความว่า ท่านจะยอมให้พวกมันพาไปโบยหรือขอรับ
ฉันไม่ให้มันได้ตัวฉันไปหรอกพันจา แต่ฉันจะให้คนอื่นไปแทน
โอ้โห หวยเขาหยอกที่ท่านและท่านพันจาเพราะท่านมีตำแหน่งสูงรองจากท่านขุนแผน ไป ไป
กุมารทองเจ้าไปแทนพ่อ
ฮะ ให้หนูน่ะเหรอไปโดนเฆี่ยนแทนพ่อไม่ได้นะจ๊ะพ่อจ๋าสมัยนี้ความเฆี่ยนตีเด็กนะจ๊ะพ่อมันผิดหลักสิทธิมนุษยชนในการคุ้มครองเด็ก
แต่กฎหมายไม่ได้คุ้มครองผีเด็กนะกุมารทอง
ท่านท่าน
พวกมันใกล้เข้ามาแล้วนะ
พ่อแผน
ช่วยพ่อหน่อยนะกุมารทอง อ่านะลูกรักของพ่อ
ก็ได้พ่อรักของลูก
เป๊ะ
คราง นั้นขุนแผนแสนสถาน เห็นกุมารปลอมกายได้แม่น เหมือน แต่ท่า ทางของลูกรักต้องตักเตือน ลูกแค่เชือนไม่วางท่าสง่า งาม
เป็นไงจ๊ะพ่อพ่อไหวไหมจ๊ะ
หน้าเหมือนพ่อ แต่ว่าท่าทางของเจ้ายังเหมือนเด็กอยู่นะลูก
มันมาจากพี่แผน
หนูจัดการเองทุกคนหลบไป
มารับหนูเหรอ
นี่เจ้า
ไม่ต้องพล่ามแล้วจะไปก็ไปสิ เอ้า
ไปเอาเชือกมามัด
เร็วสิ
เฮ้ย ไปเร็ว
กล่อมให้ลูกไปโดนแทนแล้วต่อไปจะเอายังไงต่อหรอจ๊ะพี่แผนจ๋า
ทุกคนคงจะสงสัยว่าทำไมฉันทำเช่นนี้
ท่านขุนแผนต้องมีแผนอะไรแน่ๆจริงไหมขอรับ
<laughs> ท่านพันจาบอกว่า ถ้าท่านขุนแผนไม่มีแผนท่านขุนแผนก็คงจะเสียสติใช่ไหมขอรับ <laughs> ใช่ไหมขอรับ <laughs> ไม่ ไม่โดน
ฉันยังสติดีอยู่ แต่ที่ทำแบบนี้ก็เพราะสงสัยว่า เจ้าเมืองเถื่อนมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง ก่อนที่ฉันจะถูกส่งมาเป็นเจ้าเมืองการ เพลานั้น มีท่านขุนบรรพตพิทักษ์เป็นผู้รักษาการแทนเจ้าเมืองคนเก่าที่สิ้นไป เพื่อรอให้ฉันมาทำหน้าที่เจ้าเมืองตัวจริง แต่จู่ๆไอ้เจ้าเมืองเถื่อนตัวนี้มันมาได้ยังไง แล้วท่านขุนบรรพตไปอยู่เสียที่ไหน
ขุนแผนจะกอดเธอไว้แน่นแน่น
ขุนแผน แสนสถาน